I hate this fog.
เกลียดหมอนี่จริงๆเกลียดใครไว้ ผมไม่รู้แต่ที่รู้ก็คือตอนนี้ ฆาตกรที่พวกเราเจอก็คือฆาตกร ยามาโอกะ ใช่ไหมวะลินนั่นแหละพูดง่ายคือฆาตกร ตกถังสี ใช่ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่ากับฆาตกรตัวนี้เนี่ย ไม่นะเพื่อนผมล้มไปแล้ว ล้มใกล้ๆเลย ไม่เป็นไรครับตามสเต็ป เครื่องหนึ่งต่อหนึ่งคน easy easy มาดูซิเราจะสุ่มได้อะไรกัน เอ้าได้กี่ร้อง เอ้าเฮ้ย เอาดีๆอุ้มแล้วหลุดแล้วล้ม what อะไรเว้ย เราเอา perk ที่มันเกี่ยวกับการปั่นไฟมาแล้วก็ต้องทำประโยชน์ด้วยการปั่นไฟแหละเนาะ เอา เฮ้ยเดี๋ยวมีผมปั่นไฟคนเดียว คอเด็ดกำลังจุกอยู่โอเคผมไปอ้อโหเปิดกันเครื่อง สุดยอดครับ แต่ไม่เป็นไร ผมคือนิโคลัสเคจ ผมคือสุดยอดนิโคลัสเคจดาราดัง ผมจะช่วยเพื่อน เอ้าห่วย อะไรวะไม่ช่วยก็ได้ไหม งั้นผมจะปั่นไฟนี่แหละ พาใครมาไหม รักษาตัวเองก่อน come on รักษาตัวเองก่อนเดี๋ยวก็ล้มไอ้ขีดอยู่ด้านบนนะ รักษาแผลลึกเร็ว come on come on รักษาแผลลึก ล้มนี่มีปัญหาเลยนะฆาตกรมาตรงนี้เลยนะ แล้วมันเฟดมาแล้วไปนุ่ม ระวังตัวไว้ระวังตัวไว้มารักษาให้ครบ มีใครไปช่วยไหมนะ เฮ้ยเอาดีๆไม่มีใครไปช่วยเพื่อนเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวผมไปช่วยเอง ใช้ perk นี้ไปเลย จะได้ไปไวๆขึ้น ได้ยา ใช้ได้ใช้ได้ เราไม่ทิ้งให้นายตกเฟส2แน่นอน โกโก้ อะไร รักษามันตรงนี้เลย สถานการณ์ถือว่าโอเคอยู่ ยังไม่มีใครตกเฟส เรียกถูกปะเนี่ย ผมคือดาราดัง และผมก็มีจิตใจอันสวยงาม ใช่ผมคือนิกเคส นิก fucking เคสอะไรวะ เฮ้ย เอาดีๆเน็ตเหลือง ซ่อมแซมปั่นไฟไป เราจะต้องเสร็จแล้วเราจะต้องมีชะตากรรมที่อัน ว้าว อันสวยงามใช่เพื่อนเราล้มแล้ว ผมรู้คนไทยทั้งสองไม่ดิคนไทยหมดเลยผมก็คนไทย ใช่ทุกคนเป็นคนไทย โอ้ยแหลก คนไทยเขาจุกโหดนะครับผม เชื่อผมเชื่อใจผม รอก่อนรอก่อนรอก่อน เฟสมาแล้ว อ้าว shit เดี๋ยวอะไรเอาเฮ้ย เอาดีๆ เอาโดนไม่ติด เอ้ยเกือบ โอ้ แลก เครื่องแลกโดดทันเอาเน็ต โอ้เน็ต เฮ้ย เฮ้ยเอาดีๆเน็ต เอาอะไรอะ เฮลมี โอ้เครื่องแหลก
Can we please just talk about this like two rational adults?
เอาหมุนติ้วๆเลย
Please?
เรามาคุยกันก่อนไอ้ฆาตกรไอ้ตกถังสีเอ้ยระเบิดโอ้โหแสบตาเอ้าเฮ้ยจอ เอาดีๆ โอ้โห ไม้ไม่มีไม้ไหมไม่มีท่านผู้ชม อะไร เอา อะไรวะ เอ้ยรู้อย่างนี้ไม่ต้องช่วยผมหรอก เอ้ย เกม เน็ตเหลือง
Get me off the
เออปล่อยฉันลงจากตะขอนะ Come on ปล่อยฉันลงจากตะขอ พี่จะตายแล้วเฮบี้เฮบี้ ไอ้ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยนะ ไม่ต้องช่วยตอนฆาตกรอยู่ใกล้ๆนะเอ้ยไม่ดิมันต้องช่วยสิเออใช่ใช่เพราะเราเฟสสุดท้ายแล้วโอ้ดูสิผมเป็นคนเฟสสุดท้ายคนเดียวเนี่ยอ้ออะไรเว้ย โอเคโอเคมีคนเฟสสุดท้ายกับผมแล้ว เอ้ยว่ะเข็มฉีดยามันทำอะไรได้เอ้ยลองใช้ดูหน่อย จะเกิดอะไรขึ้นไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ว่า ผมใช้ทำไม อ๋อนั่นไงเข็มฉีดยากำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อ๋อด้านบนด้านบนผมเห็นแล้ว มันน่าจะเพิ่มแล้วจากนั้นก็จะหายเจ็บใช่ไหม เออ thank you ไหนดูจี้เจ๊จ้าอะไร อ๋อ ได้สุ่มได้โนวัน อันนี้คือมาเล่นเกมฆาตกรหรือมาเล่นเกมสุ่มเนี่ย ผมนี่มันเกลือจริงๆโอ้ย เหลือเครื่องปั่นไฟหนึ่งเครื่องแล้ว ไม่นะ เพื่อนเราตายแล้วคนหนึ่ง เขาไม่รอดแล้วโอ้ my god อุ้มเลยอ่ะอุ้มเลย เอา โมลีหรือเปล่าเนี่ย เอื้อม โอ้โมลี โอ้ my god ผมลืมไปว่าเขาเอาโมลีมานี่วะ ไม่รู้ว่าผมแอบทั้งใจมาเดมาเด หาจูเอ้ยหาตัวผมเจอ แกก็ถือว่าเก่งแล้ว ผมแอบคอมแอบ เอาดีๆเพื่อนจะตายหมดแล้ว อ๋อเชิดอ๋อเชิด ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมรับงานต่อเอง เดี๋ยวผมรับงานต่อเองเพื่อน จุกไว้ ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตายแล้วเพื่อนตายแล้ว เฟดมาแล้ว อุ้ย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  จุกระดับประเทศจุกไปที่อื่นเดี๋ยวผมปัดไฟเอง เฮ้ย จุกไปที่อื่นเพื่อนอย่ามาตรงนี้เดี๋ยวตาย No มันมาหาผม เอาเน็ต Holy shit Holy shit เน็ต โอ้ผมเก็บแบบงงๆเอาอะไรวะ I'm dead I'm dead โอ้โห เฟดมาแล้วผมได้ยินเสียงเฟด มันเฟดไปไกลแล้ว มันเฟดตามหลังผมแล้ว โดด เฮ้ย เฮ้ยเกมโอ้เกมอะไรวะอ๋อฆาตกรโอ้ปีนกำแพงหรือปีนอากาศ โอ้ อะไรวะเนี่ยโอ้ห้องใต้ดินเลยอุ้ย เน็ตปิงจังเลย ผมตายเพราะเน็ตปิงโคตรอะไรเว้ย เอ้ยจะเล่นไงดูม โอ้โหผู้พัฒนาเกม ดูคุณทำอะไรลงไป ผู้พัฒนาเกมทำให้ผมเน็ตปิงเลย หรือฆาตกรตัวนี้มันใช้โปรโอ้โหเปิดตัดเน็ตครับพี่น้อง ไหนเพื่อนรอดไหม อ้าว ความหวังอยู่กับคุณแล้ว ผมดูเพื่อนผมจังหมุนติ้วๆ เอ้ยท่อโอ้โหเพื่อนรอดว่ะ My God โอ้มายืนมีการยืนรอฆาตกรนะครับผมโดดเลย อ้อเพื่อนรอดแต่ผมไม่รอดเพราะอะไรเพราะเน็ตปิง ไข่ใหญ่จังไข่ใหญ่จริงอะไรไม่รู้โอ้ my god ฆาตกรคนไทยทุกคนเป็นคนไทยผมก็เป็นคนไทยเน็ตก็เน็ตปิง ฆาตกรใช้โปรแบนเลยโอ้แบน นี่แบนเลยนี่วิธีกดเยี่ยมนะครับเป็นวิธีกดแบน ใช้โปรตัดเน็ตครับผมโอ้ไม่ดีคนเล่นโปร ไม่ดีต่อสังคมนะทุกคน ไม่ควรใช้นะครับผมสำหรับคนที่เล่นโปรโหรับไม่ได้